สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว <laughs> ทุเรียนพรีเมียมกันนะครับ พอดีสั่งไว้เมื่อคืนครับ น่ารักมากเลยครับ สั่งตอนหัวค่ำมาส่งตอนเที่ยงคืนครึ่งหลับแล้วเลยไม่ได้ทานก็เลยมา วันนี้จะมาแกะกล่องดูนะครับว่าไอ้ทุเรียนเรียกว่าทุเรียนเนื้อล้วนพรีเมียมมันเป็นยังไงเอามาดูกันนะครับ แกะกล่องเลยนี่มาเป็นแบบนี้นะ เป็น box set กล่องหนึ่งก็ประมาณหนึ่งโลนะครับนี่สั่งมาสองกล่องสองโลเลย โอ้โห เนื้อล้วนๆไม่มีไม่มีเปลือกผสมนะครับอ้าวมาดูซิในกล่องแพ็กเกจดีมากเลยนะครับ มาเป็นกล่องอ่าแล้วในกล่องเขาก็จะ เป็นเนื้อมาแล้วครับ แล้วก็หุ้มด้วยอะไรนะ การกระแทกมั้งอะไรสักอย่างเหมือนมะยงชิดอ่ะอ่ามาดูกันครับ เม็ดที่หนึ่งแบบนี้เลยปื้มนี่ครับหนึ่งหนึ่งเม็ดจะมีแบบนี้นะ ก็หนึ่งโลก็ประมาณสี่สี่เม็ดนะครับ เหมือนซื้อมะม่วงครับสี่ลูกนี่แบบนี้เลยครับ เนื้อเขาก็น่ารักมากเลยก็คือ อย่างนี้ครับเขาก็จะห่อห่อมาให้รอบๆนี้นะครับ อ่าเม็ดที่หนึ่งโหเม็ดสวยมากเลยเม็ดสวยเม็ดสวยเม็ดสวย อ่าเม็ดที่สองเห็นไหมครับห่อมาพอดีคำเลย
<laughs> กินคำใหญ่ขนาดนี้ได้เหรอ
ใช่ใช่กินคำใหญ่ครับ ต้องบอกว่ากลิ่นหอมทะลุทะลุกล่องมากหอมตั้งแต่เมื่อคืนเลย พอตอนแมสมาส่งอ่ะโอ้โหกลิ่นทุเรียนมาแบบอืม
ตอนนี้เราเหมือนว่าบ้านเรากำลังทำทุเรียนกวน
เออ
feel นั้นเลย
ครุ คละคลุ้งไปหมดแล้วอ่านี่
แล้วก็ทางร้านก็คือการันตีว่าเนื้อหวานแน่นอน
อ่าดูครับ
อันนี้คือหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่องครับ อ่ากล่องที่สองเนื้อล้วนๆจริงๆ แต่กล่องนี้เม็ดจะใหญ่กว่านิดนึงนะ อ่ากล่องที่สองปึ๊บนี่ครับ โอ้โหแพ็กเกจมาดีมากเลยนะ น่ารักมากเลย ก็มีทั้งหมดแปดเม็ดนะครับ
แปดภู
เอ่อแปดภูสุทัศน์หกอลิสองแบ่งกันอย่างแฟร์ๆครับ แฟร์ๆเป็นผลไม้นะ ทานได้ไม่อ้วน ถ้าถ้าทานวันละหนึ่งภู
<laughs>
อ่า หมดแล้ว มีทั้งหมดแปดภู เนื้อสวยเหลืองมากเลยดูครับนี่ โอ้โห หนักจริงๆ หนักมาก
สองโล
จาน <laughs> นี่เลยเนื้อจริงๆแล้วกลิ่นเดี๋ยวขอดมกลิ่นหน่อยกลิ่นมันคลุ้งมากเลยครับ จะเป็นลมแล้วเนี่ยกลิ่นหอม หอมมาก เราลองเดี๋ยวลองผ่านเนื้อดูก่อนนะหนึ่ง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 ภูว่าเนื้อเป็นยังไงเอาที่
อ่ะ อันนี้เยอะขนาดไหนนะปริมาณ
เอาที่จะ
อันเนี้ยฝ่ามือของเรา
อ่า ไม่ประมาณนี้ เดี๋ยวขอจิ้มจิ้มก่อนแต่แต่เอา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 อันนี้แล้วกันนะ มีสองเม็ดข้างใน จะได้แบ่งกันสองคน แกะนะครับ กินยากนิดหนึ่งนะ เพราะว่าเขาแกะมา <laughs> เขาแพ็กเกจมาดีเดี๋ยวขอขอกรีดเลย เออ แกะยากนะครับ บอกเลย แปะพลาสติกมาดีมากเลยอ่ะ ไม่ต้องให้กินเลยเนี่ย
แพงห่อ
<laughs> ไม่กล้าแกะแรงด้วยนะนะ อ่าเขาแพ็กเกจมาดี ชิม ห่อกระดาษมาให้อย่างดีเลยครับ นี่ เชมเชม
โห
เชมเชม อ้าว เดี๋ยวจะลองผ่าแล้วครับ
เนื้อที่เราสั่งก็คือกำลังกินกรอบนอกนุ่มใน
อืม
แทนทะดาแดนแทนแท
โอ้โห
น
เนื้อเหลืองทั้งหมดเลย ดู
ทุเรียนจริงที่เห็นในกล้องทุเรียนจริงๆนะคือเหลืองแต่ในกล้องอ่ะไม่ใช่แต่ในกล้องอาจจะอาจจะเหลืองยังไม่ได้เท่าเท่าในคลิปเท่าไหร่แต่ว่าของจริงคือเหลืองมากนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ทุเรียนจริง
อ่าลองชิมหน่อยชี่
ลองชิมเหรอ ขอชิมเลยนะ ขอปาดหน่อย
หอมมาก
ขอดมก่อนได้ไหม ดมก่อน
<laughs> แล้วก็ทางร้านนะคะเขาก็จะการันตีเลยว่าสุกแน่นอนเก็บแบบแก่ๆอ๋อไม่ใช่สุกเก็บแบบทุเรียนแก่
น้ำตาจะไหล ไม่เคยกินทุเรียนอร่อยขนาดนี้มาก่อน
อื
เพราะปกติกินมะทุเรียนนะครับนึกว่ากินมะม่วง
ม
ได้แต่มัน
เพราะว่าเราไปเจอทุเรียนช่วงต้นฤดูต้นฤดูเขาก็อาจจะแบบไม่ได้มีที่เป็น
อืม
แก่เต็มวัยของเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อันอันเนี้ยอร่อยจริงอ่ะให้แบ่งแบ่งแบ่งให้ชิมหน่อย
โอ้โหขอบพระคุณครับ
หวาน
อืม
ดูด
รสชาติก็
ดูดจนนิ้วอ่ะ
เก้าเก้าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ก็คือเกือบเต็มเต็มเต็มความหวานของเขาอยู่
อืม หวานจริงเลย
แล้วก็ถือว่าเนื้อก็โอเคประทับใจเลย เพราะว่าตอนแรกก็กลัวว่าเอ๊ะเนื้อจะแข็งไหม
มันไม่แข็งครับ
ก็คือ เขา กดไป
อืม แล้วแล้วถ้าทานไม่หมดเราก็เก็บนะครับ
นิดนึงกรอบนอกนุ่มใน
เก็บแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้เพราะว่าแพ็กเกจเขา เหมาะสำหรับการเก็บแช่เย็นใช่ไหมครับ
ใช
อ่าเห็นไหมมีอันนี้ให้หุ้ม
่
คือไม่ต้องกินมันเดียวหมดก็ได้นะ
ไม่คุยแล้วครับไม่คุยแล้วครับผมจะกินแล้วครับ
ไปแล้วครับไปแล
บา ย บ๊ายบา
้ว
ย